ค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
Good morning จ้า สวัสดีค่ะ อืม สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะคะซีทำอาหารเช้าให้พ่อบ้านกับลูกโอเว่นกินนะคะกสิเฮ็ดอาหารเช้าง่ายๆนะคะ โอเว่นก็สิกินเบโค เบโคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ปิ้งเบโคให้โอเว่นนะคะ แล้วก็พ่อบ้านก็สิกินเป็นไข่ดาวขนมปังนะคะ <laughs> Where find the dog? <laughs>
Owen.
Oh no, uh, my jacket, I'll just wear my jacket.
Save your jacket.
And I have my gloves you can here also.
Which one? Now they're gonna get wet quick.
ของโอเว่น
I know. I don't know where they will go. My good ones.
เดี๋ยวมาเฮ็ดไข่ดาวนี่พ่อบ้านนะคะ เห็นใส่ใส่เนยนะคะ เนยหรือมาการีนนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อน เพราะเราไม่อยากกินให้มันสุกมากไง เราอยากกินให้มันแบบว่าพอดี
What have you done?
เราจะไม่ให้สุกมากนะ ลดไฟลงไปเลยใส่ชีสเกลือพริกไทย
You're only gonna get five centimeters tops, I said.
What's five centimeters?
One centimeter is this big. It's probably like.
That much snow?
I haven't even looked for my phone yet.
Oh, hey. Sweaty cat.
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
My head cut off.
สวัสดีจ้า เห็นปะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านกับโอเว่นกินข้าวกินอาหารเช้าค่ะวันนี้กับบรรยากาศ บรรยากาศนะคะขาวขาวขาวแบบขาวสบายขาวบางๆ ขาว see-through นะคะ เพราะว่ายังบ่ตกหนักหิมะยังบ่ตกหนักค่ะนะคะบรรยากาศข้างนอกเขาเรียกว่าขาวแบบ see through ค่ะนะคะ right? Not heavy yet, but soon later. How breakfast?
Mm.
Three egg.
I see. It's okay. Good.
<laughs> ตอนแรกว่าสิเฮ็ดกินอันนี้ให้เรากินดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดงานเพราะบ้านนั้นมันสิไปเฮ็ดงานตอนบ่ายนะ ไปเฮ็ดแทนหมู่แล้วก็น้องโอเว่นสิไป สิไปโรงเรียนไปเฮ็ดไปเฮ็ดเกมว่าซั่นนะนัดหมู่ไว้ในโรงเรียน น้องโจนากับน้องเท็ดดี้ right? โจนา and เท็ดดี้
Oh yeah.
Mm-hmm.
แล้วก็ who who the parent you take?
So
Um, shoot.
เนาะอ่าแล้วก็แม่น้องโจนานะสิอยู่เป็นหมู่นะคะ I not really want to eat anything right now because it's close to lunch time.
this is our lunch. No?
Brunch.
Mm. These oranges look good. Should have bought another one.
Grapes are good.
They were sour last night.
Yeah.
Okay.
Mom got her fruit salad.
อาหารเช้าอาหารเช้าของแอนกล้วย โอเคโอเว่นตัดผมไม่รอปะโอเว่นก็พอบ้านตัดผมไม่
What?
Haircut.
Mine's growing really. Yours is growing faster than mine. Holy.
อืม
That's better. <laughs>
ไม่เถอะสบายดีกันปะคะอยู่นี่ก็สบายดีอยู่โอเว่นก็เศร้าไข่แล้ว How you cold? Cold.
I'm just having sneezes and coughs.
ดีขึ้นดีขึ้นเป็นว่าเหลือไอหน่อยๆเสาร์วันอาทิตย์ แอนได้หยุดอยู่กับครอบครัวนะคะ ตอนบ่ายแอนไปเฮ็ดงานพ่อบ้านไปเฮ็ดงานน้องโอเว่นไปเฮ็ดตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดเกมบ่ What you guys going to do today?
Uh, go up to my forest. We have we play this game at gym called Man Tracker.
เมื่อวาน busy ขนาดเลย Yesterday we busy.
Oh yeah.
ตื่นเช้าพาโอเว่นไปว่ายน้ำไปจ่ายตลาด กลับมาพ่อบ้านกับโอเว่นเข้าเมืองนาไนโม ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์บ่ได้เก้าอี้มาสามโตวแล้วก็พวกแอนสิตกแต่งห้องครัวใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่นะก็เลยค่อยๆทยอยเตรียมของนะคะแล้วก็น้องโอเว่นไปเตะบอลตอนบ่ายสามกลับมาฮอดบ้านห้าโมงแลงส่วนแอนไปเฮ็ดงานนะคะบ่ได้ไปเมืองบ่ได้ไปเมืองลูกดอกบ่ได้ไปช็อปกับเขาเจ้านำหมายถึงบ่ได้ไปช็อปเฟอร์นิเจอร์กับเขาเจ้านำ Talking about you bought the chair. <laughs> <laughs> He's so happy by himself. <laughs> น้องบากนอนเล่นตุ๊กตา พวกแอนว่าสิพากันอัปเดต อัปเกรด บ้านนะคะเพราะว่าบ่บ่ได้เฮ็ดหยังกันเลยก็เลย ปีนี้เลยว่าสิลงทุนนิดนึงเฮ็ดตกแต่งในบ้านสักสักหน่อยนะคะในช่วงระหว่างห้องครัวมาแล้วก็ห้องรับแขกนะก็คงสิบ่แล้วทันทีสิทยอยทยอยเฮ็ดนะแหมค่ะก็เลยยุ่งๆกันนิดนึงนะคะไปเบิ่งแนวที่สิมาเฮ็ดก็พ่อบ้านน่ะล่ะสิเป็นผู้เฮ็ด right? You will go ahead to do the the what is it, island?
Island bar.
Island bar.
Countertop. Well, haven't got a price yet.
อืม
Uh.
ต้องไปถามละขอกราคาก่อน
Mm.
โอ้ยพุ่นน่ะ
Mm.
อืมข้างนอกลมแห้งขนาดเลย It's windy. อุ้ยจ้ะเดี๋ยวค่อยค่อยทยอยอัปเดตให้มึงเนาะค่ะเนาะว่าพวกแอนเฮ็ดอีหยังแหน่เดี๋ยวค่อยค่อยให้มึงเดี๋ยวค่อยตอนนี้เพิ่งพากันเริ่มต้น หาเฟอร์นิเจอร์ หา หาโน่นนี่นั่นนะคะให้มัน match ได้เก้าอี้มาแล้วสามโตนะเป็นเก้าอี้แบบนั่งสูงแล้วก็โซฟายังหาบ่ได้หาแบบเป็นสีที่อยากได้นะยังหาบ่ได้นะค่อยๆหาไป <laughs> The weather like this, want to stay home and sleep. แต่ว่าต่างคนต่างมีกิจกรรมไปเฮ็ดได้พ่อบ้านไปเฮ็ดงานบ่ายแอนไปเฮ็ดงานบ่ายลูกก็ไปเฮ็ดกิจกรรมกับหมู่
That was good.
ไป เดี๋ยวแอนสิขออนุญาตไปแล้วนะคะกลับมานั่งคุยเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ เนาะ
Milk makes me tired.
ก็เป็นจั่งซี้แหละพวกแอนก็อยู่กันจั่งซี้แหละง่ายๆสบายๆนะคะบ่ได้ยุ่งยากวุ่นวายปานใด
Oranges are good.
หึเอาลิงกึ
Yeah.
กึไปหนู
Grapes are sour. Whoa.
เดี๋ยวขออนุญาตไปแล้วค่ะ
Mine.
ไปละอืมมันหยัง
That was a bug bite.
หยังกะบ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณครับกันที่ได้มานะครับแอนกับคุณครับ
โอ้
Seventy crap. Cup cream crap. Breakfast ten.
อืม Ten บ่ <laughs> We go ten บ่
Sip.
สิบ <laughs> สิบไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้สุขุสุขคนค่ะ มีสุขภาพกายใจแข็งแรงมีงานมีงานทำเนาะค่ะเนาะสู้ๆจ้ามื้อนี่บ่แม่นของเฮามื้ออื่นต้องแม่นแน่นอนเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามได้นะคะ Ann Hancock บาย